สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะนี่ค่ะ ผักนางรัก ผักอีตู ป้าบัวไปตลาดนัดมาซื้อมาแล้วค่ะ มาปลูกที่ปลูกไว้นั่นแก่แล้วค่ะ แก่แล้วเขาตายแล้วเนาะนี่ ได้ผักอีตูมานะคะ ครั้งนี้ป้าซื้อมาสองถุงค่ะนี่ ซื้อเวลาเนาะความรวดเร็ว ใส่ดินก่อนค่ะ ป้าจะปลูกใส่กระถาง โอ้ไม่ได้ ไม่ได้เอาอะไรลอง นี่ค่ะ ดินดินดิน นี่ค่ะ ดินปลูก ดินปลูกซื้อมา ซื้อผักที่เรากินนะคะ ซื้อผักที่เรากินและเรารู้จักเราเคยกินเนาะนี่ค่ะ สองกระถาง นะคะ แบบนี้ถ้าเราเพาะเองก็เป็นเดือนค่ะ กว่าจะได้แบบนี้เนาะเราก็ซื้อเวลา ปลูกลงไปเลยค่ะ กระถางละสอง นี่ค่ะ รดน้ำค่ะ รดน้ำให้ชุ่ม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเดี๋ยวค่อยรดทีหลัง รดให้ชุ่ม อุ้ย นู่นนะคะอันนี้ก็คือกะเพราที่ป้าซื้อต้นกล้ามาปลูกก็เก็บกินได้เรื่อยๆก็ดูแลไปเนาะดูแลดูหนอนดูอะไรไป เนี่ยค่ะอันนี้ป้าก็ซื้อมา อันนี้ก็เป็นผักอีตูซื้อเป็นถุงมาเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ดูแลไป คอยรดน้ำคอยดูหนอนดูอะไรไปค่ะแล้วเราก็จะได้มี ผักอีตูผักนางรักไว้ใส่แกงเนาะเนี่ยค่ะ จ้าวันนี้ป้าบัวก็พาปลูกผักนางรักผักอีตูค่ะ เราจะได้มี ไว้กินกับขนมจีนไว้ใส่แกงเลียงแกงหน่อไม้ค่ะเนี่ยค่ะ ซื้อมาเป็นถุงแบบนี้มาปลูกใส่กระถางเพื่อซื้อเวลาค่ะถ้าซื้อเป็นเม็ดมาหว่านบางทีก็หอยบางทีก็ไม่ขึ้นบางทีก็เน่าเนาะซื้อแบบนี้เก็บกินได้เลยค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ